ชายคนนี้กำลังเพ่งดูโถลูกเต๋าเพื่อดูว่าข้างในนั้นมีแต้มกี่แต้ม แต่เพื่อนของเขาบอกว่ามีสวิตช์อยู่ใต้โต๊ะซึ่งสามารถเปลี่ยนหน้าของลูกเต๋าทั้งหมดได้ อาซิงจึงหันมองไปทางนั้น และพบปุ่มที่สามารถควบคุมลูกเต๋า จากนั้นเขาใช้พลังพิเศษของเขาทำให้สายไฟที่เชื่อมกับปุ่มนั้นลัดวงจร หลังจากนั้นอาซิงก็ส่งสัญญาณให้เพื่อนของเขาเริ่มลงเดิมพันได้ อาเต๋าจึงเดิมพันด้วยชิปทั้งหมดที่เขามี แต่แล้วเจ้าของคาสิโนก็ส่งสัญญาณพิเศษให้เจ้ามือ เมื่อเห็นดังนั้น เจ้ามือก็ใช้เท้ากดไปที่ปุ่มข้างๆตัวทำให้เขาโดนไฟช็อตและสลบไป ชายตาเดียวที่นั่งข้างๆอาเต๋าก็ฉวยโอกาสใช้พลังพิเศษของตัวเอง เปลี่ยนแต้มบนลูกเต๋าให้เป็นแต้มสูง อาซิงรู้ได้ในทันทีว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่มีพลังพิเศษ เขาจึงรีบสะบัดมือเพื่อเปลี่ยนลูกเต๋ากลับเป็นแต้มเดิม ชายตาเดียวไม่ยอมแพ้ เขาสะบัดมือเปลี่ยนลูกเต๋าให้เป็นแต้มเดิมเช่นกันทำให้แต้มลูกเต๋าเปลี่ยนไปมาอย่างต่อเนื่อง อาซิงเริ่มใช้พลังทั้งหมดที่มี พยายามควบคุมลูกเต๋าอีกครั้ง จนในที่สุดลูกเต๋าทั้งสามก็หมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสองไม่มีใครยอมใคร สุดท้ายลูกเต๋าทั้งสามก็แตกกระจายจนละเอียด เพื่อไม่ให้ลูกค้าในคาสิโนตกใจ เจ้าของคาสิโนจึงตัดสินใจเล่นพนันกับอาเต๋า เมื่อเกมเริ่มขึ้น เจ้ามือก็แจกไพ่ให้ทุกคนทีละใบ ชายตาเดียวรีบปิดตาข้างขวา และตั้งใจจะดูไพ่ของอาเต๋าผ่านพลังพิเศษ แต่อาเต๋าก็รู้แผนล่วงหน้าฝ่ายตรงข้าม และรีบใช้มือปิดไพ่ของตัวเองทันที เมื่อไม่สามารถใช้พลังช่วยดูไพ่ได้ ชายตาเดียวก็ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป เพื่อควบคุมสถานการณ์ เจ้าของคาสิโนจึงแกล้งทำเป็นใจเย็น และเล่นเกมต่อไป อาเต๋าเริ่มต้นเดิมพันด้วยเงินก้อนใหญ่ เมื่อนักพนันคนอื่นๆเห็นจึงพากันยอม แต่เจ้าของคาสิโนก็ไม่ลังเลและวางเงินเดิมพันตาม เมื่อไพ่เริ่มเปิดทีละใบ อาเต๋าได้ไพ่ดอกจิกถึงสองใบ ในขณะที่เจ้าของคาสิโนได้ควีนโพธิ์ดำสามดอกจิก และเก้าข้าวหลามตัดอีกสองใบ ซึ่งเขามีโอกาสที่จะชนะด้วยไพ่ตองเก้า เขาจึงมั่นใจในไพ่ของตัวเอง และเลือกที่จะเพิ่มเงินเดิมพันอีกครั้ง แต่ทันทีที่อาเต๋าเปิดไพ่ทั้งหมด สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที เพราะอาเต๋าชนะได้ด้วยไพ่ฟลัชด้วยฝีมือการเล่นไพ่ที่เหนือชั้น อาเต๋าจึงชนะและได้เงินไปเป็นจำนวนมาก